มาแล้วครับนี่โอ้ยจอดแม่จอดรถตรงนี้มันไม่เห็นได้ไงนี่ครับเขายิ้มออกแล้วครับ จะงอแงนิดหน่อยครับเซียนตัวนี้ ครับเปิดตัวเลย ดูเจ็บขี้นี่ <laughs> ขี้คนเดียวเลยครับนี่ เอาแล้วหมานแล้วเนาะ
หมาน
ขึ้นมาก็เจอเลยเอ้า เฮ็ดอะไรนี่
น่าจะเป็นเห็ดแป้ง
หนึ่งแต้มเนาะ
หนึ่งแต้ม
อ้าวเจ็บขี้แล้วนู่น ท่านนู่นก็เจ็บขี้แล้วนู่นเฮ็ดอะไรนู่น
มันจะเน่าเลย
เอาเห็ดอะไรครับ โอ้ปลาแล้วครับปลาแล้วเริ่มปลาแล้วครับ อ้าว นี่ผู้ชำนาญการ <laughs> หนึ่ง ครับ ขอกราบสวัสดีครับ เปิดตัวเป็นทางการครับวันนี้พามา ขึ้นเขาเก็บเห็ดอีกแล้วครับ อันนี้มาหลายคนครับวันนี้ 4-5 คน มาทีมงาน ไปครับ ตอนนี้ ก็ขึ้นมาเรื่อยๆครับเหนื่อยเหลือเกินตอนนี้ยังไม่เห็นเห็ดดอกเดียวอยู่เลยนี่ <laughs> ไป นะครับตอนนี้ทีมงานก็ได้เคลื่อนที่ไปหมายใหม่อีกแล้วครับเขานี่ใช่ไหมครับเสี่ยตังคิดว่าเป็นไงวันนี้ <laughs> ฮะ
เราได้เก็บผักชะอมแน่นอน
พาน <laughs> ไป ได้หมายใหม่ครับ นะครับนำทีมโดยทากาดะ เมื่อกี้ทากาดะพามาปีนเขา <laughs> คนหลังเงียบเนี่ย ไปครับ เนี่ยครับดูครับ เนี่ยไอ ทางที่เราจะไป หาเห็ดครับนี่ ได้ไหม
ไปลง
ครับตอนนี้ ก็เห็นแล้วครับนี่ อู้นี่สองดอกครับ สองดอกงามๆครับ อู้ ดอกสวยๆครับ สองดอก อันนี้ดอกหายอันนี้ โอ้ทีมงานอยู่ฝั่งนู้นครับ ตอนนี้ก็ได้เห็ด <coughs> มันปูครับนี่ ได้เรื่อยๆครับกำลังเจอเรื่อยๆครับ ครับดูชมเรื่อยๆครับนี่ทีมงานกำลังมาครับ โอ้เจอดอกใหญ่ที่แกดอกหนึ่งนี่ ดูครับนี่ ดู นี่ครับโอ้โห บานไม่รู้ร่วง นี่ครับดอกงามๆ ใช่ยังพี่หลัง เห็นมั้งไหม ฮะ ไหน เห็นมั้งไหม โง่ ยังไม่ได้เลย พันยังไม่ได้เลยพัน ครับ เดี๋ยว อีกหนึ่งดอกครับ สวยๆ ตูมๆครับ ยังไงทางนั้น แต่ทางนี้ปะอีกสองดอกเลย ดู ดอกตูมๆครับ นี่ โอ้ ดูนี่ โอ้ สองดอกนี่ครับ อ้าว ไป เรื่อยๆครับ นี่ถ้ามันออกมันจะออก วงกว้างครับ ไปครับหาเรื่อยๆครับ ไม่ ดอกนี้เนาะ นี่ใช้ได้เนาะ ดูไร โอ้โห ได้10 ดอกน้องอยู่เนาะ
นั่นเลย
เอา ยังไม่ได้ไปไหนเลยครับเฮ็ดมันปู พอได้อยู่ดูแม่ดูไปเลยเต็มตะกร้าเลยข้าว <laughs> ผ่านโบนี่มาเอง <laughs> นะครับพักกินข้าวกันเนาะ
กินข้าวกันก่อนเอาแรง
นั่นเดี๋ยวเอาแรงสัก3 วันก่อน เดี๋ยวไป โอ้มาแล้วครับนี่
โอ้ยจอดรถมอไซค์
แม่จอดรถตรงนี้ไม่เห็นได้ไงนี่ครับเขายิ้มออกแล้วครับ เชิงงอแงนิดหน่อยครับเตียนตัวนี้
ไม่ได้หรอก
แม่ไม่เห็นเห็ดนี่ จะล่อง <laughs> ไหนได้ไหมวะนี่ โอ้เอาแล้วพอได้แกง
ไม่ได้ต้องไปหาอีก
ที่ตะกร้า ต้องตะกร้านี่นี่
สองดอกเลยเนี่ย
ดูไหน แม่เว้ยไอ้นั่นเห็ดแป้งอันนั้น
แจ้ง
ไปเดี๋ยวจะลงไปดูเรื่อยๆครับ
อย่าไปเชื่อมันผมจะกลับบ้านแล้ว
ไปครับดอกงอแงแกเดี๋ยว
นี่เรายิ
ใหญ่แล้วงอแง
เอาก็แดง
เดินหารถทางนี้เดี๋ยวโดน
เดินไปรอไป
ไป
ตาม
มาแล้วครับมาแล้วครับ ทีมงานเจอแล้ว
เป็นดอกเดียวน่ะ
มีปลาดอกเดียวนี่
โอ้ปลาเห็ดโคนดอกเดียวดูโอ้เห็นเนาะ
หมายไว้หมายไว้ หมายไว้หมายไว้
นี่ไงอีกดอกหนึ่ง นี่อีกดอกหนึ่งนี่
เออนั่น เห็ดปวก
นี่อีกดอกหนึ่ง นี่หมายไว้
ปักมัดอะไรไว้
ปักมุด
โอ้คือสองดอกวะเนาะ
เดี๋ยวมันขึ้นอีกบอกไอ้หนึ่งมาดู
ไอ้หนึ่งมาดูเด้อกระดอ เดินข้างทางก็เห็นเหเนาะ ไปครับเดี๋ยวเจอเรื่อย
เห็ดโคน
เห็ดไข่
เห็ดโคน
เห็ดไข่ นี่อีกดอกหนึ่ง นี่
เอ้ย มันกำลังขึ้นเนี่ยนั่น ต้นเอ้ย
หมายไว้บ่วะ
โบแทงไอ้ดิ ให้ยืมมีดแทงที แทงลึก ให้พอได้ได้ออมเลย ไม่ได้แล้ว
แล้วต้นนี้ต้น
หาดีๆแล้วก็ขึ้น
นี่ดอกอะไรตัดกระลางทิ้งฝังเลย
ขึ้นมันต้องขึ้นแน่เลยเฮ้ แต่มันกำลังขึ้นเนาะ
เหยียบฝังไว้นั่น
กำลังขึ้นตรงนี้
เหยียบฝังไว้
มันไม่งอกหรอก
เนี่ยถ้าเจอเงี้ยออมเนาะ
หนึ่งจำไว้เลยตรงนี้
ทำไมครับถ้ามันขึ้นมันจะขึ้น เป็นตะกร้าเลยเนี่ย
หนึ่งจำไว้เลยตรงนี้ไหนหนึ่งไปไหนครับ
ไปเร็ว
ไปอย่างเดียว ไหนมัน
โอ้ถ้าขึ้นอย่างงี้สองสามดอก
ไปครับได้2 ดอกเองครับนี่3 ดอก
ชอบงอกอย่างนี้
อยู่บนปลวกเนาะ นี่กำลังหาเห็ดคนครับ เจอ3 ดอก แม่เลย
ทำไมอ่ะ
ดูครับเขาดูไปดูครับก็มีอะไรนี่ ดูดิ ซ่อนอะไรอยู่นี่ <laughs> ดูอะไร เขาสู้แม่
โอ้ยปลาอะไรตรงนี้
ป้าตรงไหน
นี่แหละ
แม่ เก๋ดีไหม
มันเดินทุกหน่วยอะไรนี่ เป็นหรอ โคกใคร
เข้าอีก
นี่เรากำลังแทงนี่
จริงไหม
ที่หนึ่งเดี๋ยวดอกมากไหม เดี๋ยว
เอาเถอะ
ไม่คนอื่นเขาเก็บอ่ะ
สุกไปเลย ไป ครับสำหรับวันนี้ก็ได้ประมาณนี้แหละครับ สำหรับวันนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนครับได้ประมาณพอต้มครับ ครับสวัสดีครับ